วันนี้พี่ออนพาเพื่อนๆมาทำผัดหมี่เหลืองนะคะ ง่ายๆเองค่ะ ไม่มีพิธีรีตองอะไรนะคะ สูตรพี่ออนนะคะ ก่อนอื่นเราก็ไปลวกหมี่นะคะ ให้มันนุ่มก่อนเนาะ ลวกหมี่ให้มันนุ่มก่อน แล้วพักสะเด็ดน้ำไว้แป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็ ตั้งหม้อน้ำมัน ใส่น้ำมันนิดนึง เอาหมูบดแล้วก็กระเทียมของเรานะ ลงไปผัดให้หอมๆนะคะ พอได้ที่ เราก็เอาหมี่ของเรานะคะ ลงมาผัดค่ะ หมี่เหลืองนะคะ ค่ะ แล้วก็ปรุงรสตามใจชอบสิคะทีนี้ อยากแบบไหนก็ใส่เข้าไปค่ะ ย้อนใส่ในซีอิ๊วดำนิดหน่อยนะคะ ค่ะ แล้วก็ ตามด้วยน้ำมันหอยนิดหน่อยก็แล้วกันเนาะ เพราะว่า ก็ อยากปรุงอะไรก็เติมไปค่ะ ผักนี้พี่ออนลวกไว้ต่างหากนะคะ แล้วก็เปิดไฟกลางๆเนาะ ผักนี้ก็ลวกไว้ต่างหาก เดี๋ยวเราก็ค่อย เอามาใส่ทีหลังค่ะ เป็นกับแกล้มไปเลย กับแกล้มไอ้นี่ไปเลยนะคะ ค่ะ ถ้าเพื่อนๆท่านใด อยากทำเมนูนี้ก็ ง่ายนิดเดียวค่ะ กินง่ายๆเนาะ <laughs> ค่ะ อร่อยด้วยนะคะ ค่ะ ก็ลองไปทำทานกันดูนะ ค่ะ ผัดหมี่เหลือง หมี่เหลืองนี่เป็นแล้วแต่จะเลือกเอานะ เป็นหมี่ไข่ก็ได้นะคะ หมี่ไข่นี้เอ่อเขาบอกว่า มันจะอร่อยกว่า เพราะว่า มีประโยชน์มากกว่าว่างั้นนะคะ แต่อันนี้พี่ออนก็เอามีแบบไม่ใช่หมี่ไข่นะคะ มีแบบทั่วไปค่ะ ก็ อร่อยคงไม่แพ้กันนะคะ มันอยู่ที่เราปรุงอีกทีหนึ่งเนาะ <laughs> เดี๋ยวเราก็ปรุงรสตามใจชอบนั่นแหละ ถ้าอยากใส่อะไรนะคะ เป็นอาหารมื้อกลางวันนะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่ได้ทานข้าวก็ แวะทานกับพี่ออนได้เลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะใส่ไข่ก็ได้นะ แล้วก็เอานี้กองไว้ตรงนี้ก่อนใช่ไหม แล้วก็เอาไข่ใส่ทีหลังเนี่ยค่ะ ก็อร่อยนะ ก็ทำได้หลายอย่างเนาะ แล้วแต่เราจะแบบ จะ อ่า จะปรับปรุง คิดแบบไหนอะไรยังไงค่ะ มันอยู่ที่สูตรเราเนาะ สูตรใครก็สูตรใครนะ ก็ อร่อยก็คงไม่แพ้กันนะคะ <laughs> ค่ะ ยังไงก็ เอ่อ ลองทำทานกันนะคะ ค่ะ เอามาม่าก็ได้นะคะ อะไรก็ได้ที่เป็นเส้นๆนะจัดไปเลยค่ะ ปรุงรสตามใจชอบ ก็ถือว่าเป็น อันเสร็จพิธีนะคะ จะใส่ผักตามด้วยลงไปก็ได้ หรือไม่ใส่ก็แล้วแต่ค่ะ นะ ง่ายๆเอง ทานด้วยกันนะคะ